ว่าโมนิซึกะพาเพลิน อินฟลูสุดฮอต 40 ล้านไลค์ อดีตแฟนสาวของบอสแดนเซอร์ลำไย รายการเล่าข่าวดาราวันนี้ พาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับเธอกันค่ะสำหรับโมนิซึกะพาเพลิน ณ เวลานี้คงปฏิเสธไม่ได้ว่าอินฟลูเอนเซอร์หรือดาว TikTok ตอนนี้ที่กำลังมาแรงคงไม่พ้นโมนิซึกะพาเพลิน ที่ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาชาวโซเชียลแห่เข้าไปติดตามทำความรู้จักกันอย่างมากมายเป็นพิเศษ เนื่องจากเธอไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นโม นิชกุลรอดสำริดสาวเมืองปากน้ำโพนครสวรรค์ จบการศึกษาโรงเรียนสตรีนครสวรรค์ที่เป็นที่อยากรู้จักของคนในโลกออนไลน์เป็นอย่างมากในขณะนี้ค่ะ ซึ่งจากการติดตามดูคอนเทนต์ของโม พบว่าหลากหลาย มีผู้เข้าชมกดไลค์จำนวนมากค่ะ เพราะมีความคิดสร้างสรรค์และมีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นการรีวิวสินค้าการกินเที่ยว หรือการรับรีวิวสไตล์ต่างๆ ที่ลูกค้าหรือผู้ติดตามสามารถติดตามได้ตลอดเวลา อีกทั้งความน่ารักเป็นสาวแว่นวัยใส บุคลิกยิ้มแย้มค่ะ จึงทำให้เธอสามารถดึงดูดผู้ติดตามได้มากมายแปลกใจค่ะว่าทำไมโมนิซึกะพาเพลินได้รับความนิยมและการติดตามอย่างรวดเร็วในโซเชียล เพราะความสามารถด้านการนำเสนอและการสื่อสารผ่านโลกออนไลน์แชร์ประสบการณ์ชีวิตและแนวทางในการรีวิวสินค้าต่างๆ อย่างมีเอกลักษณ์ที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานสดใสร่าเริงสร้างแรงบันดาลใจค่ะล่าสุดบัญชี TikTok ของเธอมีผู้ติดตามเกือบ 500,000 มียอดไลค์กว่า 40 ล้านไลค์